สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะครับกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับวันนี้ก็กอล์ฟอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับ บริษัทเรานะครับอยู่ในเครือออโต้แกลเลอรี่กรุ๊ปนะครับแล้วก็กอล์ฟเป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ที่ ศูนย์นี้นะครับ เป็นที่ปรึกษาการขายประจำศูนย์ มีรหัสพนักงานนะครับ เป็นพนักงานประจำนะครับ พูดง่ายๆนะฮะไม่ได้เป็นฟรีแลนซ์นะครับ ไม่ได้เป็นพาร์ทไทม์ใดๆเนาะก็ทำให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับ ซื้อรถกับก๊อฟนะครับ ได้รถชัวร์นะครับ ปลอดภัย นะครับ แล้วก็ของแถมครบแน่นอนนะครับ มีบริการส่งรถให้ด้วยนะฮะ ยังไงนะครับ ก่อนไปรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube ก๊อฟด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะ เบอร์โทร ID Line ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ ท่านใดรับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะ สามารถรับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้ที่ช่อง Channel YouTube ก๊อฟโปรโมชั่น Ford นะครับในวิดีโอนะครับมีลงทุกวันนะแล้วก็ใน playlist นะครับก็จะมีแยกแต่ละรูปแบบไปแล้วนะครับแคบ4ประตูเอเวอเรสต์อะไรอย่างเงี้ยครับข้อมูลการใช้นะครับ หรือว่า เข้าไปดูข้อมูลข่าวสารได้ที่ ชุมชนนะครับที่ช่อง Channel YouTube กอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดได้เลยนะครับ ก็ วันนี้นะครับรถที่เรามารีวิวกัน นี่นะครับ Next Gen ครับ Ford Ranger Wildtrak นะครับ ตัวนี้เป็นดีเซล 2.0 ลิตรนะครับ เป็นตัว Single Turbo นะครับ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะฮะ มีจำหน่าย 6 สีนะ แบ่งเป็นสีธรรมดา 3 สี สีพิเศษ 3 สีนะครับ สีธรรมดาก็บรอนซ์เงินเทาดำนะครับ 149,000 บาทนะครับ สีพิเศษนะครับ สีส้ม สีขาวมุก สีเหลือง 159,000 บาทนะครับ รถที่เรามารีวิวจะเป็นตัว standard นะครับ ไม่ได้เพิ่มแพ็กเกจนะ รถรุ่นนี้สามารถเพิ่มแพ็กเกจ B เข้าไปได้ในราคา 50,000 บาทนะฮะ คันนี้เป็นตัว standard นะครับ เดี๋ยวก็พาชมนะครับ รูปแบบการตกแต่งของคันนี้นะครับ วันนี้ไปเร็วนิดนึงนะฮะ รถนะครับที่มารีวิวเนี่ยเป็นสีเหลืองนะครับ วันนี้นะครับอุปกรณ์ที่ลูกค้าเลือกแต่งนะครับ ก็เป็นกระจังหน้าครับทรงแรปเตอร์นะครับ ตัวกระจังหน้าเนี่ยครับเป็นสีดำด้านทั้งหมดนะครับ ไฟ LED 3 จุดนะครับ ตัวนี้เลือกต่อก็ได้ไม่ต่อก็ได้นะครับ แล้วก็ฟอนต์นะครับคำว่า Ford นะครับคันนี้เลือกเป็นดำตัดแดงนะฮะลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ จะติดดำล้วนดำตัดแดงแบบนี้ดำตัดขาวหรือดำตัดเหลืองสีเดียวกับตัวรถหรือดำตัดส้มนะครับ ที่เป็นส้มใหม่ได้หมดเลยนะครับ สามารถแจ้งกับได้นะฮะ กระเถิบมานะครับ ไฟหน้านะครับ ตัวนี้นะครับได้ติดตั้งตัวครอบไฟหน้าเข้าไปนะครับ เป็นสีดำด้านนะฮะเพื่อให้ไฟหน้านะครับดูสวยงามนะครับ ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วตัวนี้ที่สำคัญนะครับ ไม่บดบังนะครับ เรื่องของตัวไฟวิ่งกลางวันเลย เห็นไหมครับ ตอนเปลี่ยนกระจังหน้าแล้วใส่ครอบไฟหน้าเนี่ยมันก็ยิ่งเท่เข้าไปใหญ่เลยนะครับ ไฟหน้ารุ่นนี้นะครับเป็น LED นะครับ Multi Reflector เนาะ ไฟวิ่งกลางวันเป็น LED นะฮะแล้วก็ไฟตัดหมอกตัวนี้ก็เป็น LED นะรถที่มีไฟหน้าแบบนี้นะตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกนะครับ ชายกันชนนะครับเป็นสีเงินนะฮะมีห่วงลากคู่หน้านะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับ นี่ก็โดดเด่นครับเลือกฟอนต์แบบนี้นะฮะเห็นไหม ดูโดดเด่นเลยเนาะนะครับ ท่านใดชอบแบบไหนก็สามารถแจ้งได้นะครับ กระเถิบมานะครับที่คิ้วล้อนะครับคันนี้คิ้วล้อแบบ6นิ้วแบบมีหมุดนะครับตัวนี้ไม่ได้เจาะตัวรถนะครับหมุดสีเงินเงินตัวนี้มันจะเจาะแค่ตัวคิ้วล้อนะครับ ตัวคิ้วล้อเนี่ยเราจะล็อกกับหมุดเดิมที่มากับรถนะครับแล้วก็ยิงซิลิโคนนะครับซีลเก็บงานนะครับเพื่อกันน้ำกันหลุดได้อย่างดีเลยนะฮะ กระเถิบลงมานะครับโช้คนะครับรุ่นนี้นะครับโช้คเป็นโช้ค monotube นะครับดิสเบรกนะครับเป็นดิสเบรก4ล้อนะ ล้อแม็กนะครับคันนี้ใส่แม็ก18 นิ้วนะครับมาเวลนะครับดำ milling ก้านแดงนะครับหรือดำขีบแดงนั่นเองเนาะจับคู่กับยาง Monster AT3 ครับสเปคยาง 265 60 18 นะฮะตัวนี้ ก็เดี๋ยวก็ให้ดูนะครับดูมิตินะคันนี้นะครับ เรื่องของตัว Offset Max นะครับมันจะอยู่ประมาณบวก15นะดูกับการใส่คิ้วล้อ6นิ้วเนาะ เห็นไหมครับ มันก็อยู่ประมาณนี้นี่ขับอย่างนี้ปลอดภัยครับแน่นอนครับไม่โดนโบกไม่โดนจับแน่นอนนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ล้นออกมาจากตัวรถนะ มาต่อครับที่ตัวแก้มนะครับตัวแก้มข้างนะครับคำว่าเทอร์โบเป็นสัญลักษณ์ของตัวซิงเกิลเทอร์โบเนาะเกียร์6 speed นะครับตัวนี้เป็น ครีบระบายความร้อนด้วยนะ กระจกครับสีเทากาไฟครับไฟเลี้ยวเป็น LED นะครับมีไฟส่องพื้นให้นะครับตัวนี้นะราวหลังคานะครับเป็นสีเงินนะครับติดตั้งมาจากโรงงานนะตัวนี้ กันสาดนะครับคันนี้ใส่เป็นกันสาดแต่งนะครับ ตัวกันสาดแต่งมันก็จะเต็มนะครับไม่มีขอบนะทรงมันจะใหญ่กว่านะครับแล้วก็มีคำว่า Ranger นะครับท่านใดชอบแบบนี้ก็สามารถแจ้งได้นะครับฟิล์มนะครับติดเป็นฟิล์มเซรามิกให้นะครับเบ้ารองมือเปิดนะครับเป็นสีดำด้านนะครับบันไดนะครับเป็นตัวขอบเงินนะครับสำหรับรุ่น Wildtrak นะแล้วก็คันนี้ติดสติ๊กเกอร์กราฟิกนะครับคำว่า Ranger นะฮะตัวสติ๊กเกอร์กราฟิกเนี่ยครับเราสามารถเลือกได้นะมีหลายสีหลายแบบหลายขนาดเลยนะครับหรือจะออกแบบเองก็ได้นะครับ sport bar นะครับเป็น sport bar 2ชั้นนะ นี่ ก็ สวยงามเลย เดี๋ยวก็ให้ดูมิตินะครับด้านหลังนะ ครับ พอดีเลยเนาะนะฮะ ก็สวยงามและลงตัวนะบันไดเหยียบนะครับขึ้นท้ายกระบะตัวนี้ก็ติดตั้งมาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับ กระเถิบขึ้นมานะครับใส่นะครับครอบไฟท้ายนะครับเป็นสีดำด้านนะฮะตัวนี้ไฟเลี้ยวไฟท้ายนะครับเป็น LED เป็นตัว C เนาะเป็นตัวแค่มุมตรงนี้นะครับ ไฟเลี้ยว ไฟถอยนะครับ ฝาท้ายนะครับมีไฟเบรกดวงที่3นะครับรุ่น Wildtrak จะมีตัวไขนะครับฝาท้ายด้วยนะสติกเกอร์กราฟิกครับเป็นลายกรงเล็บนะครับแล้วก็ติดคำว่า Ranger ในร่องนะครับกล้องฝังที่โลโก้นะครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานสำหรับ Wildtrak ทุกรุ่น กันชนนะครับมีเซ็นเซอร์ถอยหลัง4จุดเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับสำหรับ Wildtrak นะ กันชนก็เป็นสีเทากาไฟ นะครับฝาท้ายนะครับเป็นแบบผ่อนแรงนะฮะตัวนี้เป็นแบบผ่อนแรงนะเป็น Easy Lift นะครับนี่มีเหล็ก torsion bar แบบนี้นะครับ liner นะครับก็จะเป็นลอนเรียบนะครับอเนกประสงค์เห็นไหมเป็น liner ที่ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะ ตัวนี้นะครับมีปลั๊กข้างหลังนะครับ12โวลต์180วัตต์นะครับเป็นตัวนอกนะแล้วก็230โวลต์นะครับ400วัตต์นะตัวนั้นเป็นปลั๊กไฟบ้านนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาไปดูเนาะภายในนะครับที่เป็นตัว standard เนาะ เราเริ่มจากที่ด้านห้องโดยสารด้านหลังก่อน นะครับ ห้องโดยสารด้านหลังนะครับก็จะเป็น นี่แอร์นะครับมีแอร์ข้างหลังนะ USB Type A Type C นะครับแล้วก็230โวลต์นะครับ400วัตต์นะฮะ โทนภายในเป็นสีดำนะครับมีที่โหนขึ้นเสา B ทั้งสองฝั่งแล้วก็คู่หน้าก็มีที่เสา A ทั้งสองฝั่งนะ อันนี้ก็รีวิวไปเร็วนิดนึงเนาะเดี๋ยวพี่เขาจะส่งมอบแล้วนะครับเห็นไหมที่โหนขึ้นทั้งสองฝั่งนะครับ เติมน้ำมันก็ปลดตรงนี้นะครับแล้วก็มือเปิดนะชุดควบคุมกระจกนะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้า8ทิศนะครับเป็นตัวดันหลังนะนี่กดตามรอยนะครับพนักพิงแล้วก็เดินหน้าถอยหลังขึ้นลงนะฮะนี่ เบาะก็จะเป็นเบาะหนัง เนาะมีปักคำว่า Wildtrak สวยงามเลยนะครับ เป็น push start ครับมีที่วางแก้วนะครับ ซ้ายขวาเนาะไฟหน้าเป็นอัตโนมัตินะครับเปิดแค่ไฟตัดหมอกตรงนี้อย่างเดียวนะ ที่ปัดน้ำฝนเป็นอัตโนมัตินะครับกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะ พวงมาลัยนะครับปรับได้4ทิศทางขึ้นลงเข้าออกนะครับที่สำคัญเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับน้ำหนักเบานะครับควบคุมรถง่ายนะครับแม่นยำแล้วก็ ต้องบอกก่อนว่าไม่กินแรงเราด้วยไม่กินน้ำมันนะครับคุณผู้หญิงก็ขับได้สบายๆเลยนะครับตัว standard เนี่ยครับมันจะมีเรื่องของตัว limit นะมีตัว limit มาให้นะครับแล้วก็ cruise control แบบปกติให้นะครับ ควบคุมความเร็วเนาะแบบอัตโนมัตินะครับจอดิจิตอลขนาด8นิ้ว นะครับ เห็นไหมมี ambient light นะครับเก๊เป็นเก๊2ชั้นนะ จอกลางนะครับขนาด12 นิ้วนะ Sync 4A Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับรองรับ Ford Pass Start รถได้นะเพราะมันเกียร์ออโต้นะครับรองรับโทรฉุกเฉิน 1669 เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับแล้วก็ที่สำคัญสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้นะครับ แอร์อิสระแยกซ้ายขวาครับมี Wireless Charge ครับ USB นะครับด้านหน้าก็มี Type A กับ Type C นะครับ เกียร์เป็นอัตโนมัติ6 speed เล่น manual ได้ที่หัวเกียร์นะครับเบรกมือไฟฟ้านะฮะมีโหมดการขับขี่ด้วยกันทั้งหมด4โหมดนะครับ ระบบความปลอดภัยก็แน่นอนครับ Airbag 7 ใบนะครับเบรก ABS นะครับป้องกันล้อล็อกกระจายแรงเบรกนะครับ EBD นะครับมีช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะครับ HLA นะครับมีป้องกันการพลิกคว่ำนะครับ ROM มีเรื่องของเสถียรภาพการทรงตัว ESP นะครับแล้วก็ป้องกันล้อหมุนฟรี TCS นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าครบมากๆนะครับในราคา 1,059,000 บาทนะครับสำหรับสีพิเศษนะครับยังไงนะครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID Line ก๊อฟขึ้นมาให้แล้วนะครับคลิปนี้หากมีอะไรผิดพลาดประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ